ก็มาต่อกันเลยนะครับ นะครับผมก็สวัสดีกันก่อนนะ ก็อัดคลิปใหม่ก็ต้องสวัสดีนะคะครับ ถูกลุมกระทืบถูกลุมระยำเกมนี้ถ้าใครเคยมีนี่แบบ นี่เลยนะครับ คลิกได้ไหมครับมี100เพชร คลิกไปก็ได้อีกรอบหนึ่งนะ รอบนี้รอบสุดท้ายแล้ว รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะครับผมที่คลิกฟื้น รอบต่อไปจะไม่คลิกฟื้นอีกแล้วเสียไป10เพชรแล้วนะ จังหวะนี้ เสียฟื้นไป10เพชรแล้ว ค่าฟื้นเนี่ยเสียฟื้นไป10เพชร10เพชรแล้ว ผมไม่ไหวแล้วครับ ผมจะออกจากการต่อสู้แล้วนะ ให้เว็บ15ก่อนแล้วกัน ไปหาเก็บ HP ก่อนดีกว่า มาเกิดหน้าเลยนะครับ โอ้โหผมหลบได้ครับโอ้ มาทำไมไม่ไอ้บ้านนะเราเนาะ แค่นี้แหละครับ นะครับผม จะไปเล่น แบบอื่นแล้วนะเสียเพชรไปเยอะแล้วผมดูเพชรก่อน จาก144เหลือเท่าไหร่วะ134ประมาณ134ไปดูแบบเพชร134ใช่ไหมงาน138 7 ปี ปีเหรอปี จำกัดเวลา แล้ว นะครับ มาแล้วครับผม ส่วนใหญ่มันก็จะแหลกๆอยู่นะครับเน็ตไม่ได้ดีครับเน็ตไม่ได้ดีครับ นะ เป็นช่องที่แบบ ไม่ค่อยมีคนติดตามนะครับพูดไม่ดีมันไม่ดีนะ ติดตามเลยครับ มาแล้ว นะครับ เลือกครับเป็นเลือดเลยผมเลือกเลยมา ไงล่ะไงล่ะครับเอาไงล่ะจะไง ล่ะ ยังไงล่ะเฮ้ยยังไงล่ะเข้ามาโอ้เราจังหวะนี้สุดยอดนะครับจังหวะนี้ นะลองไปขวาดีกว่า มา ไปเล่นลงเล่นระยะไกล ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห ไม่ธรรมดา นะตายแล้วตายเลย นะครับ เหลืออยู่คนเดียวนะครับยิงไปแล้วตรงนี้ เราจะถูกยกกระตั้งฆ่าตายไปก่อนต้องปืนเลยต้องปืน นะครับ นะเราแพ้นะครับ เราต้องฆ่ามันให้ได้นะครับต่อไปผมไม่แคทช็อตละ ระยะใกล้เลยผมเป็นปืนยังไงนะ มาดิมันจะเหมือนเข้า จริงอ่ะ แน่จริงอ่ะก็เข้ามาเลยแน่จริงอ่ะก็เข้ามาแน่จริงแน่จริงมึงก็เข้ามา แน่จริงก็เข้ามา แน่จริงจะมาทำไมล่ะไม่อายบ้านอ่ะ มาทำไมไม่อายบ้านนะเราเนาะไม่ต้องกลับคืนมา อีกตัวหนึ่งนะครับ ข้อมูลเต็ม เดี๋ยวเพื่อนมันอยู่ข้างบนนะครับ มันอยู่สูง โอเคก็ชนะเรียบร้อยนะครับ ตายแล้ว ทีมพอทีมก็จะหนีปุ๊บเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกระเบิดนะครับ อยากเรียนเหมือนข้างบนเหมือน sniper เลย แล้วเจ้ เดี๋ยวกันอยู่สองตัวตัวนี้นะครับ เพิ่ม ตัวนี้มันถูกดักไหมป่ะ ไม่มีครับไม่มีตัวไหนมาดักเลยนะครับ นะตัวนี้บุกเข้าไปตายครับตอนนี้ต้องบุกแล้วมั้ง ต้องบุกแล้วมั้งเฉยๆมันจะมาเลยครับ บุกแล้วมั้ง ลุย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  ลุยไปเลย เข้าไปเก็บปืนมัน อีกสองตัว โอเค เสมอ นะครับ มาทำไมเอาได้นานเลยเนี่ย ถูกที่ปืนเดียวกันเล่นงานเฉยเลยครับ เหลือสองตัวเหมือนเช่นเคย ครับผม เฮ้ยเดินผ่านมันไปเมื่อกี้ไม่เห็นมันเหรอ ด้านหลังเนี่ยมีตัวเฮ้ย อีกตัวนึงอีกตัวนึง นะครับเดินผ่านกันไปแบบ ตัวเนื้อจริงๆเลยครับ
Go, go, go! Be set!
ไม่มี